ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพลงคนเหนือครับป้ากันแหมแล้วนะครับกับกิจกรรมบ้านพุทธรักษานะครับ ก็บ้านพุทธรักษานี่เป็นกิจกรรมนะฮะที่เรา ทำขึ้นมา มีวัตถุประสงค์หลายอย่างนะครับวัตถุประสงค์แรกก็คือเราอยากจะปรับภูมิทัศน์นะครับที่อยู่อาศัย ของบ้านผู้สูงอายุนะครับในการดูแลผู้สูงอายุของเรานะครับ เพื่อมีความสวยงามนะครับเจริญหูเจริญตาก็คือมีดอกมีดวงวัวเตอร์เนาะ ครับก็คือปรับภูมิทัศน์นะครับบริเวณ รอบๆบ้านนะครับ เขาใจชื่อกิจกรรมมาบ้านพุทธรักษาเพราะว่า คำว่าพุทธรักษาก็คือมีความหมายเป็นสิริมงคลอยู่แล้วนะครับเนาะ คือการดำเนินตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อันมีมรรคมีองค์8ครับก็คือ ศีลสมาธิปัญญานะครับ แล้วก็นะครับวัตถุประสงค์ที่2ก็เขาต้องการที่จะให้ผู้ดูแล ผู้สูงอายุนะครับคือผู้ดูแลคุณแม่อำพรนะครับนามวงนะก็มีผมนะครับลูกเบาคนโตนะฮะแล้วก็มี น้องสาวนะครับคุณจินตนานามวงนะครับ แล้วก็เรายังมี ผู้ดูแลนะครับคือคุณปัทมาพรนุชเปรมนะครับแล้วก็ยังมีคุณ นายปิ่นแก้วนามวงนะครับแฟนผมนะครับช่วยกันดูแลนะครับผู้สูงอายุก็คือคุณแม่อำพรนามวงตีบ้านนะครับส่วนลูกหลาน ที่อยู่ทั้งไกลนะครับบ่ว่าจะเป็น ลูกบ่าวที่เป็นผอ.อยู่ที่ศรีสะเกษหรือน้องสาวคนล่าอยู่ไปประกอบค้าขายที่นครศรีธรรมราชนะครับทางไกลก็บ่ได้มาดูแลอย่างใกล้ชิดก็จึงได้ส่งเงินส่งทองมาเป็น งบประมาณสนับสนุนในการเลี้ยงดูคุณแม่นะครับแล้วก็เป็นค่าตอบแทนให้กับผู้ดูแลตัวนะครับก็กิจกรรมนี่นะฮะบ้านพุทธรักษานี่เรายังเป็นกิจกรรมที่ ในเวลายามว่างนะครับเราได้ใช้กิจกรรมนี้เป็นการ พักผ่อนคลายเครียดนะครับคือทำกิจกรรมหลังจากดูแลคุณแม่แล้วเนี่ยเราก็จะมาปลูกผักปลูกดอกปลูกดวงปลูกบัดแตงเก็บบัดแตงแล้วก็ทำอาหารกินกันนะครับรายการครัวบ้านๆนะครับสิ่งเหล่านี้คือเป็นกิจกรรม โดยรวมขององค์ประกอบของการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะครับ คือการดูแลคุณแม่อำพร นามวงศ์นะครับ ยังคือ การดูแลของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับ ทั้งผู้ถูกดูแลก็ได้รับ ความใกล้ชิดนะครับ ดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะครับ ผู้ที่ดูแลก็ มีกิจกรรมทำ หลากหลายกิจกรรมนะครับ เพื่อบ่ให้เครียดแล้วก็เพื่อให้เป็นการผ่อนคลาย อิริยาบถแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการผ่อนคลายทางด้านจิตใจทางด้านอารมณ์นะฮะยังให้เรามีพลังที่จะดูแลผู้สูงอายุต่อไป เหมือนๆตลอดไปนะครับ และวันนี้ผมพาท่านมาดูกิจกรรมบ้านพุทธรักษานะครับ คำว่าบ้านพุทธรักษาคือเขาจะเน้นโทนจะเป็นดอกพุทธรักษานะครับ บริเวณรอบๆแนวรั้วแล้วก็บริเวณมุมต่างๆนะฮะและเขายังได้ทำตัวหนังสือก็คือตัวหนังสือคำว่าบ้านพุทธรักษาโดยใช้ตัวอักษรเป็นดอกคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาท่านไปดูนะฮะแล้วก็กิจกรรมทางด้าน อีกด้านหนึ่งก็เขายึดหลักอัตตาหิอัตโนนาโถคือการพึ่งตนเองนะครับ โดยการเขาใจ พื้นที่ตรงบริเวณบ้านเนี่ยนอกจากปลูกดอกปลูกดวงแล้วเขายังปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ เพื่อเป็นการพึ่งตนเองทางด้านการลดรายจ่าย แล้วก็เพิ่มรายได้นะได้ขายตัวนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ บริโภค ผักพืชผักที่ปลอดภัยตัวนะครับ วันนี้นะฮะก็เขาได้ทำกิจกรรมมาประมาณเดือนกว่าๆนะครับเนาะผมก็อยากจะพาท่านไปดูความคืบหน้าของโครงการนี้ว่าเป็นจะได้ของกิจกรรมบ้านพุทธรักษาครับไปกันเลยครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพจคนเหนือครับยุทธภูมินามวงศ์ครับ ตอนนี้นะครับผมจะพาท่านมาติดตามโครงการบ้านพุทธรักษานะครับ ก็ตอนนี้ผม กำลังอยู่ในห้องสตูดิโอนะฮะ ของผมนะฮะที่บ้านนะครับชั้น2นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับการบันทึกตัดต่อ ทำ วิดีโอนะฮะทำคลิปนะครับ ก็ยูทูบเบอร์นั่นเองนะฮะก็มีอุปกรณ์เหล่านี้นะฮะแล้วก็จะมีมุมต่างๆสำหรับ ถ่ายทำคลิปต่างๆตัวนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาท่านไปดู ติดตามนะครับ ความคืบหน้าของโครงการ กิจกรรมเขาเรียก เป็นกิจกรรมนะฮะบ้านพุทธรักษานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่บนชั้น2นะครับของบ้านแม่นะครับ ที่บ้านแม่กระต้มหมู่ที่1อำเภอเมือง เชียงรายครับ ตอนนี้ที่ท่านเห็นด้านล่างนะฮะก็เป็น ภูมิทัศน์ที่ผมได้ออกแบบ จัดขึ้นมานะครับ เป็นที่ชมวิว ริบๆก็จะเป็น ที่ชมวิวนะฮะ ที่เป็นนั้นบ่อปลานะครับของญาตินะครับของพ่ออ้ายนะครับบางเงินนะฮะ แล้วก็บ่อปลาของนิคม นะฮะ ทางขวามือนะครับ ตอนนี้ที่ท่านเห็นคือความคืบหน้าของโครงการนะฮะ กิจกรรมบ้านพุทธรักษานะฮะ วันนี้นะฮะ ก็เป็นวันที่ 10 เนาะ พฤศจิกายน 2564 นะฮะ ขณะนี้นะครับ พวกไม้ดอก คือไม้พุทธรักษา ดอกพุทธรักษานะครับ ก็เริ่มแตกหน่อ ลำต้นก็อวบสวยงามนะฮะ พร้อมที่จะดอก บางต้นก็ดอกแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีแทรกด้วยพืชผักสวนครัวนะครับ ตอนนี้กำลังลงมะแตงนะครับ แตงกวานะครับ นะฮะ แล้วก็มีดอกที่ทำก็จะเป็นดอกแพรเซี่ยงไฮ้หรือว่า แล้วก็ดอกคุณนายตื่นสายนะฮะ ก็ตอนนี้กำลังต้นคุณนายตื่นสายหรือว่าแพรเซี่ยงไฮ้ก็สมบูรณ์เต็มที่ละ บางส่วนก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ คุณนายตื่นสายนะครับ ก็วันนี้พาท่านมาดูนะฮะ บริเวณรอบรั้วขอบรั้วนะฮะก็จะเป็นต้นพุทธรักษาก็จะเริ่มงอกงาม ลำต้นเริ่มแตกกิ่งแตกหน่อ บางส่วนก็เริ่มดอกแล้วนะครับ เริ่มออกดอกพุทธรักษาแล้วนะครับ ในส่วนของพืชผักสวนครัวนะครับ ตอนนี้เราลงบะแตงหรือแตงกวานะก็เก็บได้แล้ว เก็บได้รอบที่ 2วันนี้เก็บรอบที่ 2 แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ จึงพาท่านมาดูความคืบหน้าของกิจกรรมบ้านพุทธรักษานะครับ ตอนนี้ตัวหนังสือก็เริ่มชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าแล้วก็บางตัวเริ่มจะผลิดอก เบ่งบานความสวยงามของตัวหนังสือจะเป็นดอกไม้นะครับ บ้านพุทธรักษานะฮะขณะนี้แม่ครัวบ้านๆทั้งสองท่านนะครับ คุณนายปิ่นแก้ว นามวงศ์ แล้วก็คุณปัทมาพร นุชเปรมนะฮะก็มีงานเข้าแล้วครับ นั่นก็คือเอาวัชพืชออกจากแปลงดอกไม้นะครับ ก็จะเป็นต้นหญ้านะฮะขึ้นมา มันจะบางงามนะฮะจึงได้มีการกำจัดวัชพืชต้นหญ้าออกจากตัวหนังสือดอกไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูข้างล่างนะครับ เพื่อชมความงามของดอกคุณนายตื่นสายและดอกแพรเซี่ยงไฮ้แล้วก็ดอกพุทธรักษางามกันนะครับ เอาละครับผมมาด้านล่างนะครับ มาดูความงามของดอกคุณนายตื่นสายหรือว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะครับซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มตื่นแล้วนะครับ คือตื่นสายมากตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่า 10 โมงกว่า 11 โมงแล้วนะครับ สมกับจื่อนะฮะคุณนายตื่นสายก็ตื่นสายแต้เลยนะฮะกำลังตื่นนะครับ ตอนนี้เป็นตัวสระอานะฮะซึ่งผมมาถ่ายให้ท่านเห็นใกล้ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ แตกต่างจากคุณนายตื่นสายเนื่องจากว่าคุณนายตื่นสายมีจั้นเดียวนะครับ แต่แพรเซี่ยงไฮ้นี่จะมีเป็นหลายจั้นนะครับ 4-5 จั้นนะครับ แล้วก็มีหลายสีตัวนะครับ ตอนนี้มีแมว มาร่วมถ่ายทำตัวนะครับ ก็นี่คือความงามของ ดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ ก็จะฮ้องคุณนายตื่นสายก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตระกูลเดียวกันนะครับเนาะ แล้วตอนนี้มีครัวบ้านๆงานเข้านะครับ คือมี <laughs> ต้องเก็บวัชพืช เก็บหญ้าออกนะครับ ถ้าอันจะบางงามนะฮะ นะครับ นี่คือความงามของ ดอกไม้ตอนนี้จะมีสีเหลืองอันนี้เป็นห้องสีอย่างเนี้ย
สีบานเย็นไหมบานเย็น
สีบานเย็นไง
บานเย็นไหม
สีบานเย็น นะครับ
แม่เป็นเรื่อง
ก็กำลังเก็บดอกไม้กันนะครับเก็บหญ้า
เก็บยาจะ
วัชพืชออกจากแปลงหญ้านะฮะ
เอาไปไกลๆป่ะ
ก็
ต้มยังมัน
และอีกหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากเราเอาหญ้าออกแล้วเราก็จะมีการเร่งฮอร์โมนเร่งดอกนะครับ
ใช่
เพื่อจะให้ดอกออกเยอะกว่านี้แล้วก็
เนาะหน้าหนาวจะได้แบบถ้าหนาวจริงๆมันจะสวยนะคะ
ดอก จะตูมกว่านี้นะฮะ ก็เราลองไปดูความงามของดอกไม้ดังแปลงดังปูนนะครับ ทั้งตัวหนังสือทั้ง ดอกคุณนายตุสายนะครับ บ้านพุทธรักษา
อ๋อนะกะ นี่ก็เอาอย่างนี้
นี่จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่ก็สวยงาม ทำแบบหนึ่งนะครับ
ยาก
ก็ถ้าหากว่าดอกออกเต็มที่นะฮะ
อันนี้เสร็จละเหลือ
ก็จะย่างฮื้อ ถ้าเราอยู่มุมสูงอยู่ชั้นสองของบ้านเนี่ย ก็จะชัดเจน จะสวยงามมากแต่นี่หญ้าบังอยู่นะฮะ
อะไรเนี่ย
แต่ดอกก็สวยงามอยู่เหมือนกัน นี่จะเป็นสีชมพูนะฮะ
ถ่ายไอ้นั่นเราเดินตัวก้นนั่นเลย
ดอกจะเป็นดอกสีชมพู
ไอ้นั่นเดินตัวก้นนะผู้อารักษ์
แพรเซี่ยงไฮ้นะครับ
ผู้อารักษ์
แพรเซี่ยงไฮ้ดอกสีชมพูนะครับ คือถ่ายไกลๆนะนี่เป็นสีชมพูนะครับ ตอนนี้เข้ามาถ่ายใกล้นะตอนนี้มี รูปรอ สิงโต สิงโตมาชมความงามของดอกไม้ตัวนะฮะสิงโตครับ <laughs> ครับผม ก็ ไปดู ความงามของดอก
ขนาดที่สามมาแล้ว
ตอนนี้มีวัชพืชนักอยู่ครับ แต่ตัวพ่อพันธุ์นี่จะสวยงามมากเลยนะฮะ ดอกกำลังบานสะพรั่ง ตอนนี้เขากำลังจะเก็บหญ้าออกนะครับ ครับ อันนี้ตัวพ่อพันธุ์นะฮะ ตอนนี้หญ้าเยอะอยู่นะครับ <laughs> นี่เป็นสระอุ พุทธรักษาครับ <laughs> อันนี้รูปหล่อมาชมดอกไม้ตัวนะครับ เข้ากล้องตัวนะฮะ นะครับ อันนี้เป็น ตัวพอพาน นี่จะเป็นตัวนอหนูนะฮะ บ้านพุทธรักษานะครับ ก็คุณนายจุดสายหรือว่าแพทย์เซี่ยงไฮ้จะเบ่งบานนะ จะสายๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ช่วงตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่าเกือบ 11 โมงแล้วเนาะ ดอก แพรเซี่ยงไฮ้ คุณนายตื่นสายก็กำลังเบ่งบาน นะครับ นี่ตัวนอหนูนะ นี่ตัว สระอาไม่โทนะ ที่ท่านเห็น ตอนนี้กำลังบานสะพรั่งนะฮะ นี่เป็นคุณนายตื่นสายแบบแท้พันธุ์ดั้งเดิมนะฮะ คือเขาจะบ่มีช่อนะฮะ ดอกเขาจะมีชั้นเดียวนะฮะ ซึ่งเขาห้องว่าคุณนายตื่นสายใต้ๆเลยตรงนี้นะฮะ พันธุ์ดั้งเดิม พันธุ์พื้นเมือง คุณนายตื่นสายใต้เลยนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ คำว่าบ้านบอยใบไม้นะฮะ บอยใบไม้นะครับ ครับ ก็รู้สึกว่า สวยงามเต็มที่เลยตรงนี้นะฮะ นะครับต้นหัวบอใบไม้นะตรงนี้นะครับ มีผึ้งมาตอมด้วยนะครับ ก็สวยงามมากทีเดียวนะครับ ลองดูมุมไกลๆหน่อยนะครับ บ้านพุทธรักษา นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ดอกพุทธรักษากันดีกว่าครับ เอาไปดูความคืบหน้าของดอกพุทธรักษากันดีกว่านะครับ ก็คือ เป็น ชื่อของกิจกรรมนี้แหละครับ คือบ้านพุทธรักษา นะฮะ คือตอนนี้บริเวณหน้าบ้านนี่ก็จะมี ต้นพุทธรักษาต้นแคระที่อยู่ด้านขอบซ้ายมือนะฮะเป็นต้นแคระนะฮะ แต่ว่าตัวต้นที่ ใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นต้นแบบต้นสูงนะฮะ ก็จะสูงประมาณเมตรกว่าหรือ2 เมตรนี่แหละครับ แต่ว่าต้นแคระนี่ก็เป็นต้นสั้นนะครับ ก็บ่สูงเท่าใดนะฮะ ตัวนี้ แทรกด้วย พืชผักสวนครัวก็คือแตงนะครับ คือแตง นะฮะ ก็ ตอนนี้ตรงขอบนี่ก็จะเป็น แพรเซี่ยงไฮ้นะฮะเอาไปดูต้นพุทธรักษาตัวนี้เป็นต้นแคระนะครับ
เออ
เป็นดอกแคระนะครับ
นายจ้างบางคนเขา
ก็กำลังสวยงามนะฮะกำลัง เบ่งบานหนึ่งต้นละนะครับเนาะ ในส่วนของ ต้นสูงนะฮะ ตัวนี้อันนี้ต้นแคระเริ่มเกือบ จะออก ช่อดอกแล้วนะครับเนาะ ก็ นี่จะเป็นต้นสูงนะฮะ เป็นดอกต้นสูงนะครับของพุทธรักษานะครับ ต้นสูงนะฮะ แล้วก็จะ ปลูกเลี้ยงไปด้วย นะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นสูงนะฮะ เริ่มเจริญเติบโตงอกงาม แล้วก็ส่วนต้นนี้ออกดอกแล้วนะครับ ดอกพุทธรักษา ชื่อกิจกรรมชื่อบ้านนะบ้านพุทธรักษานั่นเองนะครับ สวยงามมากนะฮะ เรากำลังสวยนะครับ ทีนี้ผมจะพาท่านไปดูต้นมุมริมรั้วนั่นนะครับ ตรงนี้ท่านเห็นเลยก็คือขอบรั้วนะฮะผมได้วาง ต้นพุทธรักษาไว้นะจำนวนประมาณ 20 กว่าต้นนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่ม แตกหน่อแตกกอ แล้วก็เริ่มดอกแล้วนะครับ นี่แหละครับพุทธรักษานะ กำลังดอกเบ่งบานสวยงามมากนะครับ แล้วก็ เลยไปก็จะเป็นแนวรั้ว เป็นต้นพุทธรักษาแนวรั้วนะครับ แต่ยังบ่ออกดอกเตือนนะ ต้นกำลังอวบ กำลังเจริญเติบโตเต็มที่เลย นะครับ ตอนนี้ ผมให้ท่านเห็นมุม ขอบรั้วนะฮะ ด้านขวามือเป็นแนว ต้นดอกพุทธรักษานะครับ ตรงโน้นเป็นบ้านเก่าบ้านเกลือบ้านก่อสร้างไว้นะครับ 40-50 ปีมาแล้วนะ เราก็จะเห็นแนวตัวหนังสือบ้านพุทธรักษา ส่วนบ้านหลังใหม่เป็นบ้านแม่นะครับ แม่อาศัยอยู่ดูแลแม่อยู่ตรงบ้านหลังนู้นนะครับ ก็ <laughs> เห็นมุมด้านมุมหัวนะฮะ ครับ ก็คือเริ่มจะสวยงามแล้วนะครับเนาะ ภูมิทัศน์ นะฮะหน้าบ้านเก่า บ้านเก่านี่ผมจะอยู่กับแฟนนะครับ เป็น ดูแลแม่ ส่วนบ้านหลังใหม่นี่จะเป็นบ้าน สร้างไว้เพื่อให้แม่อยู่อาศัยเราก็ใช้เป็นที่ ดูแลแม่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ในส่วนของ แนวหัวด้านนี้ ก็จะมีขอบรั้วจะเป็น ดอกพุทธรักษา แล้วก็จะมี พืชผักสวนครัวนะครับ นี่จะเป็น ตอนนี้ดอกพุทธรักษาเริ่ม แตกหน่อแตกกอ แล้วก็บางต้นก็ ดอกแล้วนะสวยงามมากนะครับ ในบุญก็จะเป็นถั่วแปบถั่วบวบ นะ อันนี้จะเป็น ประดับด้วย แปลงดอกนะครับ มาด้านนี้ ขอบรั้วจะเป็น ต้นพุทธรักษานะครับ แทรกด้วย พืชผักสวนครัว ช่วงนี้กำลังให้ผล อย่างเต็มที่ คือ แตงนะครับ แตงกวานะ ถึงบ้านผม กับเมืองของว่าบะแตง กำลังเก็บได้2รอบแล้วครับนะ ทำรายได้อยู่ประมาณ 200-300 บาทละนะครับ ส่งขายตลาด หนองบัวแดงนะครับ นี่เป็นแนวดอกพุทธรักษานะครับ แทรกด้วยพืชผักสวนครัวนะครับ ตรงนี้นะ ไปดูความงามของต้นพุทธรักษา ซึ่งกำลังแตกหน่อแตกกอ สวยงามมากนะครับ ก็คาดว่าหน้าหนาวนี่ ดอกสะพรั่งแน่นอนนะครับสำหรับ ดอกพุทธรักษานะครับ อันนี้เริ่มดอกแล้วนะครับ พุทธรักษา ดอกสวยมากนะครับ มีความหมายตัวนะ ความหมายอันเป็นมงคลนะ พุทธรักษา นี่ก็ดอกแล้วนะครับ ก็จะเบ่งบาน ทั้งดอกพุทธรักษาและก็ดอก ของ พืชผักสวนครัว ต้นแตงนะครับ สวยงามมากนะครับ วันนี้นะผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับพาท่านชม กิจกรรม สร้างปรับปรุงภูมิทัศน์บ้านแม่นะครับบ้านแม่อำพรนามวงศ์นะครับ ผู้สูงอายุนะ กับบ้านพุทธรักษา นะครับไม่ครับกับกิจกรรมความคืบหน้าของกิจกรรมบ้านพุทธรักษา ของบ้านแม่อำพรนามวงศ์นะครับ ที่บ้านแม่ข้าวต้มหมู่ที่1อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย คลิปนี้สวัสดีก่อนครับ ปะกันใหม่ครับ ครับตอนนี้กิจกรรมนะครับ การปลูกดอกลงดอกบอกว่าดอกพุทธรักษา ก็ดีนะฮะคุณนายตื่นสายก็ดี แล้วก็ดอกแพรเซี่ยงไฮ้ก็ดี แล้วก็ผักสวนครัวก็เริ่มพืชดอกพืชผลนะครับ บางส่วนก็สามารถจำหน่ายได้แล้วนะครับ อย่างเช่นแตงกวาเราสามารถบรรจุถุงนะฮะขายสู่ตลาดในชุมชนได้แล้วนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับต้นดอกพุทธรักษาก็เริ่มแตกหนอแตกกอนะฮะซึ่งแห่งสน้อยเขาก็จะมีการเพาะต้นกล้าขายตัวนะครับจำหน่ายให้ผู้ที่สนใจตัวสำหรับต้นพุทธรักษานะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็สำหรับต้นดอกแครเซี่ยงไฮ้แล้วก็ดอกคุณนายตื่นสายเขาก็จะมีการเพาะต้นกล้านะครับ เป็นกล้าสำหรับท่านไปประดับตกแต่ง สำหรับท่านเอานำไปปลูกประดับที่บ้านก็ได้นะครับ คือบ้านพุทธรักษาต่อไปจะเป็นศูนย์กลางนะครับ ต้นกล้าพันธุ์ไม้ดอกต่างๆนะครับบอกว่าจะเป็นดอกพุทธรักษา และก็ดอกแพรเชียงไฮ้ดอกคุณนายตื่นสายตัวและนอกนั้นก็ยังจะเป็นแหล่งอาหารนะครับ เป็นคลังอาหารบอกว่าเป็นจะพืชผักสวนครัวตามฤดูกาลครับ วันนี้นะฮะเพจคำเหนือได้นำ บรรยากาศความเจริญเติบโตคร่าวๆนะครับให้ท่านได้ชมนะครับ อย่าลืมติดตามหมู่เฮาต่อไปนะครับ กับกิจกรรมบ้านพุทธรักษาครับ คือพักกันไหม